สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แปลงนี้วิวดีทำเลดีนะครับ แล้วก็คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าแปลงนี้มีบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็โรงเรือนใหญ่ๆอีกหนึ่งโรงเรือน แล้วเนื้อที่กว้างมาก จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะทำประกอบธุรกิจนะครับ ก็เหมาะครับผม เพราะว่าการเดินทางสะดวกนะครับ แล้วก็ติดธรรมชาติวิวเขาสวยๆ ติดถนนด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีโฉนด เราไปดูตัวบ้านกันครับ บ้านหลังนี้เนื้อที่แบบใหญ่ๆเลยนะครับ มีห้องทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ห้องโถงใหญ่ๆ มีครัวในบ้านนะครับ หรือว่าจะทำครัวนอกบ้านก็ได้นะครับ มีพื้นที่เหลือๆเยอะแยะเลยครับ โรงเรือนนี่หน้ากว้างประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ ลึกประมาณ 20 กว่าเมตร ใหญ่มากครับ โรงเรือนเลี้ยงช้าง 5-6 เชือกสบายๆเลยครับ จากที่ดินแปลงนี้นะครับไปสถานที่สำคัญนะครับ เช่นไปโรงเรียนนะครับประมาณ 2 กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอแม่แตงประมาณ 5 กิโลเมตร ไปเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ 6 กิโลเมตร ไปตลาดแม่มาลัยประมาณ 7 กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลแม่แตงประมาณ 8 กิโลเมตร ไปปางช้างแม่แตงประมาณ 11 กิโลเมตร และเข้าเมืองเชียงใหม่ประมาณ 40 กิโลเมตร หรือว่าจะไปสนามบินก็ประมาณ 45 กิโลเมตรนะครับ เป็นที่ดินที่ทำเลดีบรรยากาศดีนะครับ เงียบสงบ จะอยู่อาศัยหรือว่าไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ หรือว่าจะไว้ประกอบทำธุรกิจก็ดีนะครับ เพราะว่ามีโรงเรือนให้ และอีกอย่างคือบรรยากาศดีมากนะครับ วิวดอยสวยๆ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตามข้อมูลที่ลงไว้ให้ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ